โอเคครับกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผม วันนี้พบกับ Crazy Bear TV กันอีกแล้วนะครับผม ในเกม Grounded นะครับ ตอนนี้ก็มา part ที่ห้าแล้ว ก็ครั้งที่แล้วที่ผมทิ้งท้ายไว้ว่า จะมาตามล่าหาขวานเลเวลสองนะครับ
Tastes good.
ตอนนี้อุปกรณ์บางอย่างผมก็ครบแล้วนะจาก part ที่สองเอ้ยจาก part ที่แล้วนะครับผม ตอนนี้ผมลองจะมาหาดูนะ อันนี้สิ่งที่ผมขาดอยู่ก็จะเป็นขาดพวกเอ่อ ใยแมงมุมนะครับบางส่วนนะ แล้วก็ยังมีพวก เอ่อตัวไอ้นั่นแหละตัวแมงพ่นกรดอ่ะ โอเคดื่มน้ำก่อนเพื่อความสดชื่น ปุ๊บเก็บไว้ก่อนนะกันเดี๋ยวให้ดูด <laughs> โอเค ตอนนี้ผมกำลัง ตามหาอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยจุด อี เอฟ พี ได้ ปุ๊บปุ๊บได้เท่าไหร่วะหมดหนึ่งร้อยโอเคได้อยู่ โอเคจุดน่าจะเป็นที่ผมเคยเจอน่าจะเป็นจุดแบบ ช่วงส่วนของหญ้าแห้งนะ อันนี้ เตรียมแบนเดจก่อน เลือดไม่เต็มเลือดไม่เต็ม อันนี้จะเป็นส่วนของรังมดนะผมมาไปครั้งที่แล้ว คาบตัวคอนทุบเวลสองมา เก็บเก็บเก็บระหว่างทางเก็บให้หมด อยู่ไหนวะอยู่ไหน ไม่เจอยากจังวะ หรือแถวแถวนี้ อยู่ไหนวะ ฮึบ ฮึบเอ้ยเอ้ยเอ้ย ปึ๊บเก็บเก็บ อืม ตัวอะไรแวบๆวะเฮ้ย ไอ้อันนั้นมันแมงเฮ้ยไม่ใช่แมงพ่นกรดนะมันแมงตดนี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมลองไปสำรวจอีกที่แล้วกันนะครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยววาร์ปไปเลยเพราะระยะทางมันจะไกลอยู่ มาโอเคผมว่าผมเปลี่ยนจาก หาตัว แมลงพ่นกรดแล้วก็ ผมเลยเปลี่ยนมาตรงนี้ก่อนเอาของที่มัน ใช้เวลาหาง่ายกว่านะตัวใยแมงมุมนะ ตอนนี้ผมก็มาตรงรังนี้เฮ้ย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  โอ้ยมาแล้วหนึ่ง โอ้ยังไวยังไว แต่ไม่ต้องสนใจครับ มันจะอยู่ตรงซอกๆโอ้ยสอง สามโอ้ย สามโอ้โห ตายแล้วตอนนี้เราอยู่ในวงล้อมแมงมุมนะครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นปะวะ โอ้ย โอ้โหโอ้โหสองตัวซ้อน เฮ้ย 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 นี่อะไรอะไรอะไร อะไรยิงนี่เอาเดินหนีเดินหนี เดี๋ยวพลาดกัน เกะกะเกะกะ เอ้า อืมมันจะกระโดดไปยังไงวะ ตัดไม่ถึงเว้ย มาอีกแล้วมามามาอีกหนึ่ง อืมยิงยิงยิงสกัดไว้ก่อน ไหนมาดิ สองตัวคิดว่ากลัวเหรอฮะมาเลยดีกว่ามามามาดิ กระโดดยิงไปดิ วิ่งวิ่งวิ่ง ตรงนี้มามาดิมามา ไหนตัวไหนอีก เนี่ยโจ สามตัวกูเจอมาแล้วสองตัวกูไม่หวั่นหรอกเว้ย เฮ้ย โดดกระโดด เพราะว่าเราอย่าเสียเวลาอะไรพวกนี้เลย คือกระโดดนี้ทีนึง คือเอาตก เก็บ นี่ไงนี่ไงไอ เฮ้ยมาไล่มามาไล่มามาไล่มาเฮ้ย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 กระโดดกระโดดปึ๊บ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  อ๋อหนึ่งสองสาม สี่อ๋อ มาทวีคูณสี่ตัวเลย ดูเหมือนไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่เว้ย โอ้ย สามตัวข้างหน้าหนึ่งตัวข้างหลัง โอ้โหยกขาแล้ว อย่าอย่าขึ้นมา ไหมมีไหม เจอหวดนะเว้ยหวดนะเว้ย เดี๋ยวผมของว่าผมว่าต้องอ้อมไปข้างหลังเลยอะวะ เดี๋ยวผมก็ต้องกระโดดอ้อมไปเลย ปึ๊บนี่ต้องมาจุดเดิม เนี่ยกระโดดที่เดิมตรงเนี้ย โอ้ย ไม่มาเยอะแยะจังวะ ไม่มีอะไรไหมไม่มีโดด โดดนี่เลยต้องโดดตรงนี้ เล็งกันเล็งกัน ถอยถอยหนึ่งสองฮึบ โอเค ฮึบกระโดดนี่ทีนึง ข้ามมา อ่าได้เรียบร้อย กระโดดข้ามมาแล้ว ฮึบ โอ้ยเต็มเลยเต็มเลย จริงๆถ้าเราฆ่าตัว แมงมุมได้เราก็ได้ใหญ่เลยนะจริงๆเราไม่ต้องไปฝึกตีอะไรแต่ว่า ด้วยอุปกรณ์เรายังแบบสู้ไม่ได้อะ เฮ้ยตีก่อนตีก่อนฮึบอืมอืม ฮึบ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยทะลุมาได้ไง โอ้ยห่าทะลุได้ด้วยเหรอกูคิดว่ามันทะลุไม่ได้ ถอยก่อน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 ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก โอ้ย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  ฮึบ โอเค เดี๋ยวอ้อมไปด้านนี้ดีวะ เดินซ้ายขวาซ้ายเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีฮึบอุ้ยโต๊ะเอาอีกแล้ว เอาละ อืม มีมีรู้พอดี <laughs> บวกเลยเดี๋ยว ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก มา จะมาเปรี้ยวกับพี่อ่ะเดี๋ยวรู้ เก็บของกัน เดี๋ยวไปสแกน อุ้ยน้ำหวาน อันนี้คือมันเหมือนเป็นน้ำสีเหลืองๆนี่คือมันเป็นน้ำหวานจาก เกสรดอกไม้ อุ้ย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  มาดิมา แทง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 ล็อกแทง แทง นี่โอ้ยทุบเปลี่ยนทุบด้วยเว้ย ล็อก ทุบมึงนี่มึนไปนี่ มึนไปดิ มึนไปนี่แล้วอย่ามาซ่า โอเค เคลียร์แล้วหนึ่ง เดี๋ยว มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง มา มายังไงยังไง อุ๊ย บล็อกผิดจังหวะบล็อกผิดจังหวะ เลยดีกว่า อืม อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
Spider up ahead.
น้องมีตัวนึงว่ะ
Let the terror spot.
ทุบทุบทุบเก็บเก็บ นี่นี่ได้ยาสไปเดอร์แล้วกูไปแล้ว กินน้ำหวานก่อนน้ำหวานก่อน bandage bandage ทำได้ไหม โอ้ย bandage ทำไม่ได้ด้วย จะตายอยู่แล้วครับตอนนี้โดนสะกิดก็ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ดีมั้ง นี่เก็บดอกไม้เหรอ ทำ bandage ก่อน ทำ bandage ไม่ได้อีก ต้นหญ้าไม่พอเก็บก่อนเก็บก่อนปึ๊บปึ๊บ เก็บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ได้ละ เฮ้ยนี่ไง เจออีกอันหนึ่งแล้ว ครับเป็นเดทก่อนแต่ตายอย่างเดียวตอนนี้ นี่ นี่ไงใหญ่ โบรโบรโบร โบรโบรโบร โบรโอ้โหเดี๋ยว ก็อ้อมไปอีกฝั่งดีกว่า ฮึบ น่าตรงนี้กำลังดี ดูสิมีใครไม่ไม่มียาวครับยาว ฮึบ อืม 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 เน้นเน้น เหนื่อยแต่เราก็ต้องสู้เหนื่อยแต่เราต้องตีตีไป ตี ตีไป นี่ เดี๋ยวมีใครซ้อนหลังแล้วเปล่าวะ อือ อ่าได้แล้ว โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้อุปกรณ์ของตัวแยมมุมได้แล้วเดี๋ยวเราต่อไปเราจะไป หาตัวแมงพ่นกดกัน เดี๋ยวผมขอเดินหาสักพักหนึ่งกันดูว่ามันจะมีตรงไหนไหม โอเคเดินมาสักพักหนึ่งเหมือนผมเจอ สนามมวยอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเป็นศึกระหว่างแมลงพ่นตดกับ แมงมุม น่าจะเป็นแมงมุมยักษ์นะที่ไม่ใช่ตัวก้นเหลืองนะครับจะเป็นแมงมุมอีกประเภทหนึ่ง เป็น wolf spider ครับถ้าถ้าถ้าจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษในในเรื่องนะ ดูสิเราต้องมาชมที่นั่ง วี ไอ พี เลยกระโดด ไหน อุ้ยกระจายไปแล้วกระจายไปแล้ว อะไรกระจายวะน่ะแมงมุมเหรอหรือว่าแมงแมลงวะ แมลงตดวะ โอ้แมลงตดกระจายวะ แล้วมันอยู่ไหนอะเอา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  มาตีกูทำไม มึงมาตีกูทำไมมึงมาตีกูทำไม อุ้ยแมลงอยู่นี่ไงอุ้ยกระจายมีตัวนึงแล้ว โอ้โห โหดจริงบอกเลยครับ จู่ๆไอ้แมงพ่นตดมาหาเราเฉยเลยมางง ดูดิ มุดสไปเดอร์ครับตัวนี้ ตัวที่ อาฆาตแค้นที่สุดแล้วสำหรับผมแล้วตอนนี้ อืม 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 โอเคเฮ้ย นี่มีซ้อนสองตัวป่ะเนี่ย ยิงเรื่อยๆครับยิงเรื่อยๆครับ ธนูเรามีเยอะธนูมีหกสิบกว่าดอกครับยิงเลยครับ ครับ ไปดิเท่ตายไปเท่ โอเค ผมต้องทิ้งของบางอย่างก่อนนะ เก็บ เก็บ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  อะไรอะไรแล้วอีกสองเว้ย อีห่ามีสองตัว เก็บ อย่านะอย่านะ เหม็นเหม็นอุ้ยตกใส่กูเต็มเต็มเลย หวดไปดิ หวดมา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  หวดไปหวด หวดไปมึนแล้วมึนแล้วมึน หวด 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 หวดไปหวดไปดิ โถไม่เท่าไหร่หรอกครับครับแมลงพ่นตด โอ้ย แต่ว่าควันเหม็นมาก โอเค ได้ของทำเลยครับ น่าจะได้ของสแกนหลายอันเลย เพราะว่าแมลงผมก็ยังไม่ได้เคยฆ่ามันมาก่อนนะอุปกรณ์อะไรพวกนี้ น่าจะคราฟอะไรเพิ่มอีกนะ เดี๋ยวเรา ไปสำรวจพื้นที่ต่อเลยแล้วกัน โอเค ผมก็เดินสำรวจมาสักพักใหญ่ๆเลยนะ <laughs> บอกว่าหาไม่เจอครับ จนมันแบบมาสุด ด้านหลังนะครับ เป็นคล้ายๆ เอ่อ จุดตรงนี้เดี๋ยวผมว่าจะมา สำรวจใน part ต่อไปนะครับ ว่าน่าจะเป็น เห็นเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ ที่มีห้องสแกนนะ แล้วก็พวก ของใหม่ๆเต็มไปหมดเลย แล้วเหมือนจะมีห้องแลบด้วย ทุบทุบทุบเดินเกะกะขวางทาง คือแบบ ผมว่าผมว่ามันหาไปได้ไม่ง่ายๆขนาด เดินแบบก็เจอนะเว้ยจริงๆ คือเดินหายากมากอ่ะ บอกเลย เฮ้ย ตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม โอ้ยติดติด โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย ฮะฮะหวดอีกหวดไปดิ มีอีก มีอีก มาดิ มา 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 เอ้ย ไม่กลัวครับ ไม่กลัว บ่อย่าน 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 อัดไปดิอัดอัดไปอัดไป อืมอืมอืม โอเคสำรวจต่อ เฮ้ยแถวนี้ดินเหนียวเยอะว่ะ เอาค้าง ฮัลโหล เอาจู่ๆก็ค้างนะครับงง เฮ้ยดินเหนียวเยอะมากเลยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมว่าผมต้องมาเก็บดินเหนียวแล้วว่ะ ดินเหนียวเอาไว้คาแบบพวกเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะตีพื้นให้มันแบบให้มันเสมอกันได้นะ เอาไว้จัดหน้าพื้น โอ้ยแถวนี้เต็มเลยอะดินเหนียวเยอะมาก ต้องจัดแล้วว่ะแถวเนี้ยเยอะ อืมจะตามกูไหม ในเรื่องเฮ้ย นั่นไงเจอแล้วนี่ครับผมเจอแล้วครับแมลงพ่นกรดนะครับ นี่โอ้ยมันติดบั๊กอยู่พอดีเลย อ่า เล็งเล็ง ไปครับ ทุบทุบทุบติดบั๊กอยู่ติดบั๊กมันติดบั๊กอยู่ปังครับ ว่าพอให้ มาดิ มาดิ ทิวทิวไปเลยครับบอกเลยมันติดบั๊กอย่างนี้ก็เสร็จกู หวดอีกทีนึงเอา หวดอีกทีนึงเอา หวดนี่ตายแล้วตายแล้ว โอเคตัวนึงตัวนึง โอ้ยโอ้โห กูอยู่สูงมึงยังเล็งโดนอีก โอ้ยโอ้โห โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อะไรวะ อะไรวะเนี่ย สัตว์มึงมีสโคปซูมมึงไงวะ เอาเอาโอ้โหมีเพื่อนบ้านมาอีกตัวหนึ่ง เอาไงดีวะเลือดจะเหลือนิดเดียว เอาธนูยิงแม่งไง ยิงได้ไหม เอาไงดีวะ คิดกันแป๊บหนึ่ง โอเคครับอย่าเพิ่งสงสัยว่าทำไมจู่ๆ กำลังจะยิงตัวแมง พ้นกดอยู่แล้วจู่ๆไม่วาร์ปมาบ้านคือแบบจู่ๆเน็ตผมแม่งหลุดครับแล้วก็ ตัวผมมัน ย้อนมาก็เลยดีนะครับย้อนตอนที่แบบผมฆ่าแมลงแล้วอ่ะก็โอเคผมก็เลยตัดสินใจกลับมาก่อนกลับมาทำของก่อนดีกว่าโอเค ทีนี้ก็มาเก็บโอ้เสบียงเราแม่งเน่าง่ายว่ะ เนี่ยผมว่าเนื้อมันแค่วันเดียวผมว่าแม่งแบบ ข้อเสียไม่รู้จะเรียกว่าข้อเสียมันน่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบดูไม่ค่อยโอเคนะ คือถ้าแบบมันเก็บเนื้อไว้ได้นานกว่านี้มันจะดีมากเลยมันจะทำเป็นสต็อกไม่งั้นเราก็ต้องแบบออกไปล่าทุกวันน่ะ โอเค ดูซิต้องใช้อะไรบ้างนะครับในการคราฟปึ๊บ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 
Am I wearing that cologne or something?
แมงวันแมงวันอ่าเรียบร้อยครับได้ของกินพอดี ไปเลยย่างต่อ โอเคเดี๋ยวเรามาคาบกันนะครับ ในที่สุดเราก็ได้ขวานเวลสองแล้วทีนี้เราก็ทำบ้านสบายแล้วครับตีไม้สบายแล้ว เก็บก่อนอะไรที่ไม่ได้ใช้นะ นี่ได้แล้วนี่ครับแมลงนี่เก็บนี่เก็บ นี่ทึบใช้ได้อีก นี่เดี๋ยวผมจะทำนี่ด้วยครับวันนี้ตัวคอนทูเบลสองนะ เดี๋ยวทำนี่ก่อนทำขวานกัน ใยแมงมุมกับ หัวเต่าทอง หัวเต่าทองเรามีอยู่ นี่มีอันหนึ่งมีตั้งอันหนึ่ง <laughs> นี่ถ้าผมไม่ได้ฆ่าเต่าทองผมก็จะไม่รู้นะว่าตอนใช้คาบตัวนี้ได้เรียบร้อยได้แล้วครับขวานเวลสอง อ๋อ ไม่ยากมากครับไม่ยากมาก คือเล่นเกมนี้มันต้องจำนิดนึงอะการแบบ ของที่คราฟอะไรนู่นนี่นั่นใช้อะไรมั่ง นะเพราะว่าถ้าจำได้มันจะมันจะเล่นสบายกว่านี้นะเพราะว่าของบางอย่างถ้าเราเป็นคนทำไม่ได้เราต้องมาคอยนั่งดูนั่งดูเสียเวลา โอเคเดี๋ยวลอง test ดูก่อนนะครับว่ามันจะแหลมแค่ไหน โอเคต้อง test กับต้นนี้ต้อง test กับต้นต้นลำต้นสีน้ำตาลนี่อ้าวไม่ไม่ได้เว้ย นี่นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ โอ้โหโอ้โหดอกเดียวครับ อืม อืมโอ้โห ชิวๆครับบอกเลยว่าชิวๆ โอเคผมว่า part หน้านะผมต้องอัปเดตบ้านใหม่แล้วรู้สึกว่าบ้านผม มันมันมันปลอดภัยสำหรับมดนะแต่ว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับมุมเพราะตอนนี้แมงมุมผมอะ ที่อยู่แถวแถวบ้านอะมันยัง มาตะเวน มากวนผมเรื่อยๆนะ โอ้โหได้เยอะมากอะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอตัดจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไงเดี๋ยวผมขอไปอัปเดตบ้านหรืออะไรก่อนด้วยนะ น่าจะทำเป็นแบบรั้วไม้ไปเลยถ้าอย่างนี้น่าจะยาวๆ โอเคครับแล้วค่อยว่ากันนะครับว่าจะไปทางไหนต่อนะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทำผมคลิปต่อใครที่ดูแล้วก็ผมก็ขอบคุณมากนะครับเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะครับสวัสดีครับ